ครับไม่ทำอะไรครับ
อ่ะ เด็กถึงไหนลูกใบงานแอปเปิลหนูเพิ่งเข้ามาใช่ไหมลูกเพิ่งเข้ามาใช่ไหมครับ
อันนี้เหรอครับ
ใบงานรูปแอปเปิลนะโอเคใช่ใช่ครับใช่
ครูให้ใส่ลายเส้นเหรอครับ
ใช่ครับใส่ลายเส้นเข้าไปลูก
ตามใจ ตามใจชอบเลยเหรอครับ
ใช่ครับอ่าเด็กๆเห็นเส้นไหมเห็นเส้นที่อยู่ข้างล่างไหมลูกรูปสี่เหลี่ยมข้างล่างนะ
เห็นครับ
อ่าเอาเส้นที่อยู่รูปสี่เหลี่ยมข้างล่างนี้มาใส่ในรูปแอปเปิลให้เต็มเลยแบบนี้เลยครับ ใส่
โอเคครับ แล้วเราไปตามสีที่ตัวเองชอบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่ต้องระบายสีเหมือนคุณครูเด็กๆชอบสีไหนใส่เข้าไปเลยแต่ต้องใส่ให้เต็มนะ
ครับ
โอเคครับ
เลือกเส้นไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเอาเส้นใส่ช่องไหนก็ได้ไม่ต้องเหมือนคุณครูได้ครับได้ได้
ทำอย่างนี้ใช่ไหม
เก่งมากเก่งมากครับ
คะ วาด วาดซ้ำกันได้ไหม
ได้ค่ะได้ได้เหมือนกันค่ะซ้ำกันก็ได้ค่ะ แต่ว่าขอให้เต็มแผ่นเลยให้เต็มช่องที่คุณครูกำหนดให้เลยนะคะ
ครูคะต้องทำตามครูไหมคะ
ไม่ลูกเด็กๆอ่าเอาตามที่ตัวเองอยากจะทำเลยไม่จำเป็นต้องเหมือนคุณครูนะคะ
ค่ะ
เด็กๆไม่ต้องระบายสีเหมือนครูก็ได้นะคะ เอาเป็นสีอื่น เอาสีที่หนูชอบนะคะ ไม่ต้องเหมือนคุณครูก็ได้นะคะ
คุณครูคะคนที่เสร็จแล้วระบายสีได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใครเสร็จแล้วระบายสีได้เลย อ่ะระบายสี เด็กๆเลือกระบายสีในช่องทีละช่องนะคะ อ่า ห้ามเด็กๆระบายรวดเดียวเลยไม่เอา ถ้าเด็กๆถูระบายรวดเดียวไปเลยเดี๋ยวงานจะไม่สวยนะคะ ระบายไปทีละช่องนะคะ ไหนใครเสร็จแล้ว ไหนใครวาดเสร็จแล้ว ไหนใครทำแบบนี้แล้วคะ ไหนใครทำแบบนี้แล้ว มีไหม ใครที่วาด
คุณครูขาว่าซ้ำกันได้ไหมคะ
ได้ค่ะหมายถึงเส้นใช่ไหมคะ เส้นมันสามารถซ้ำอ่าโอเค
ใช่ค่ะ
ซ้ำกันได้ค่ะ ไม่เป็นไร แต่ว่า
อ๋อ
เราต้องวาดให้เต็มนะคะ วาดให้เต็มเลย น้องใบข้าว ใบข้าวเสร็จหรือยังลูก ใบข้าวทำหรือยังคะ ใบข้าวใกล้เสร็จหรือยัง ไหน ไหนใบข้าวโชว์ผลงานหน่อยเร็ว โชว์ผลงานหน่อย เห็นไหม เสร็จหรือยังลูก
ยังครับ
อ่ะทำไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อย
ครูครับ เสร็จแล้วครับ
ๆโอเคเก่ง เอาคุณครู วาดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ หนูวาดเสร็จแล้วใช่ไหม
เอานอนเล่นไปนอนอยู่หน้าก็ได้เลยล่ะไปกินข่อยตัว
ครูครับเสร็จแล้วครับ
ไหนโชว์ให้คุณครูดูหน่อย โชว์หน่อยครับ โอ
ต้องระบายสีอีกแล้วไอ้กู
้เต็มเลย โอเค อ่ะทีนี้ กันนภัทรระบายสีเลย ใช้สีไม้นะครับ
ผมครับเสร็จแล้วครับ
อ่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วครับ
อ่าไหนโชว์ให้คุณครูดูหน่อยเร็ว โอเค อ่าโอเค อ่ะทีนี้ระบายสีเลย มิกกี้ระบายสีเลยครับ
ครับ
คุณครูครับเสร็จแล้วครับ
โอเคครับ ไหนขอดูหน่อยครับ โชว์ผลงานให้ครูดูหน่อยเร็ว
คุณครูครับแต่ผมเผลอระบายสีไปนิดนึงครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรครับ อ่ะ ไหนไหนคุณครูขอดูหน่อย ว้าว โอเค เก่งมาก เก่งมาก อ่ะทีนี้ระบายสีให้หมดทุกช่องเลย อ่ะคุณครูระบายสีแบบนี้ อ่ะเด็กๆระบายสีแบบไหน ระบายสีสวยระบายสีสวยๆนะครับ
เนี่ย ตอนโตแบบแบบตอนโตมันมันมากเลยอ่ะ ของมีการตายไปแล้ว
ค่ะหนูว่าหนูเขียนเสร็จแล้วค่ะ
แบบเนี้ย
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยค่ะ
แต่ที่นี่
โชว์ผลงานให้ครูดูหน่อยค่ะ
ที่นี่ผู้จีดักจะตายผู้กันแต่มันหลอดชีวิตได้มันเดี๋ยวมันน่ะเห็น
อ๋อ โอเค อ่ะทีนี้ใช้สีไม้
เป็นบ้า
ใช้สีไม้ระบายเลยค่ะ ลงสีได้เลย
ตั้งแต่ละจะไปเบิ้งไว้แบบมันดีมาก
แล้วตายกับอันนาเรศเด้
แต่งงานกัน
แล้วอ้ายมันได้บ่เนี่ยอ้ายบอกนาเรศเด้ปัจจุบัน
บ่ตาย
คุณครูคะเสร็จแล้วค่ะ
คุณครูคะเสร็จแล้วค่ะ
ไหนใครเสร็จแล้ว หนูนาใช่ไหมคะ หนูนาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าไหนโชว์ให้คุณครูดูหน่อยค่ะ
เอาไปตรงเลยต่อ
คุณครูขา
คุณครูมองไม่เห็นเลย
คุณครูขา
ค่ะ
ถ้าเสร็จแล้วระบายสีเสร็จแล้วออกจากห้องเลยได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะได้
โอเค
อุ้ยออกจากห้องนี่กันดีเดี๋ยวนี่สิภาพบางพายอยู่ซ้ายเหรอ
อ่าใคร ถ้าใครเสร็จแล้วบอกครูด้วยนะคะ
ต้องพาเบิ่งแล้วเบิ่งอะไร
คุณครูค่ะเสร็จแล้วค่ะ
นี่ก็อยากเบิ้งอีกบอก
เดี๋ยวโชว์ผลงานให้ครูดูหน่อย
แต่ข้างในกับสีเขามาแล้ว
ใจเย็นๆนะลูกไม่ต้องรีบนะคะใจเย็น
คุณครูคะเราเสร็จแล้วค่ะ
ๆไหนขอดูหน่อยค่ะ โอเค อ่ะระบายสีเลย ระบายสีเลย
ไม่ใช่ที่หลังมือแบบเราอ่ะ แต่เบิ้งไพ่อยู่ซ้ายจ้ะ จ้ะ โมเมนต์
เสร็จแล้วระบายสีเลยเอาระบายสีสวย
ไม่อยากเบิ้งน้ำเนธนิเกียนเสียเราอ่ะ
ๆระบายสีสวยๆนะคะ
ครับเสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่าระบายสีเสร็จหรือว่าวาดเสร็จครับ
ว่าเสร็จครับ
อ๋อโอเค วาดเสร็จแล้วลงสีเลยครับ
ไม้ ค่ะ
ใครเสร็จแล้วลงสีได้เลย ใครที่ระบายสีเสร็จแล้วบอกคุณครูด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ระบายสีเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ระบายสีเสร็จหรือว่าวาดรูปเสร็จคะ
ครูระบายสีอยู่ค่ะยังไม่ ยังไม่เสร็จค่ะ
ผมยังระบายสีอยู่ครับยังไม่เสร็จครับ
โอเคครับ ระบายสีให้เสร็จเลยลูก
ยังระบายสีอยู่ครับยังไม่เสร็จครับ
โอเคครับ ระบายสีให้เสร็จเลย
ครูขาหนูเสร็จแล้วค่ะ
แล้วใช่ไหม ระบายสีเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
วาดเพิ่ง เสร็จค่ะ
โอเค ไหนคุณครูขอดูได้ไหมคะ ขอดูได้ไหมคะ
คุณครูครับผมระบายสีเสร็จแล้วครับ
ไหน
ครูคะหนูวาดรูปเสร็จแล้วค่ะ
อ่าวาดใครวาดรูปเสร็จแล้วระบายสีเลย วาดรูปเสร็จแล้วระบายสีเลย
ค่ะ คุณครูครับผมระบายสีเสร็จแล้วครับ
ไหนคุณครูขอดูงาน
คุณครูคะหนูระบายสีเสร็จแล้วค่ะ
อ่าไหนใครระบายสีเสร็จแล้ว
แล้วครับ
ว้าว โอเค เขียนชื่อด้วยนะคะ เขียนชื่อ อ่า เขียนชื่อได้เลย
คุณครูคะหนูระบายสีเสร็จแล้วค่ะ
ใครที่เสร็จแล้ว ใครที่ระบายสีเสร็จแล้ว สามารถออกจากห้องได้นะคะ
ครูครับผมระบายสีเสร็จแล้วครับ
โอเค เอ้คุณครูขอดูหน่อย คุณครูขอดูหน่อยครับ
คุณครูคะหนูระบายสีเสร็จแล้วค่ะ
อ่า ใครที่ระบายสีเสร็จแล้ว สามารถออกจากห้องได้ สามารถออกจากห้องได้นะคะ
คุณครูครับผมระบายสีเสร็จแล้วครับ ครู คะหนูระบายสีเสร็จ แล้ว
โอเค โอเคครับ
ค่ะ
อ่า ใครที่ยังไม่ระบายสีระบายสีก่อนนะคะ
คุณครูครับผมออกได้ยังครับ
อ่า ถ้าเสร็จแล้วออกได้ลูก
ตอบนี่ก็เป็นเนาะ
ถ้าเสร็จแล้วออกจากห้องได้ครับ
ผมเสร็จแล้วครับ
คุณครูคะหนูเสร็จแล้วค่ะ
โอเค ใครที่ระบายสีเสร็จแล้ว อ่ะ เด็กๆที่ระบายสีเสร็จแล้วสามารถออกจากห้องได้นะคะ
ครูคะหนูระบายสีเสร็จแล้วค่ะ
ครูครับผมระบายสีเสร็จแล้วครับ
ครูครับผมระบายสีเสร็จแล้วครับ
อ่าไหนคุณครูขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ไหนใครเสร็จแล้วโชว์ผลงานหน่อยลูก โชว์หน่อยครับ อ่าไหนโชว์โชว์โชว์ อ๋อ ไหนไหนไหน โอ้โห โอเคครับ โอเค อ่า ออกจากห้องได้ครับ
ครูครับเสร็จแล้วครับ
แล้วเหรอครับ
ครับ
โอเคไหนโชว์คุณครูหน่อยโชว์คุณครูก่อนโชว์ก่อนครับไหนโชว์หน่อย ว้าวสวยมากเลย โอเคครับ อ่าออกจากห้องได้หรือออกจากห้องได้ครับ
คุณครูครับผมเสร็จแล้วครับ
ไหนคุณครูขอดูหน่อยขอดูงานหน่อยครับขอดูผลงานด้วยครับว้าว
ครับเสร็จแล้วครับ
โอเคเก่งมากอย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะ
ครับเสร็จแล้วครับ
เก่งมากครับอ่าเขียนชื่อแล้วก็ออกจากห้องได้ครับกิตติศักดิ์
เขียนเสร็จแล้วครับ
อ่ากิตติศักดิ์ออกจากห้องได้ลูก
ครับขอบคุณครับ ครับเสร็จแล้วครับ
โอเคเสร็จแล้วออกจากห้องได้ครับ ชยาภาชยาภาใกล้เสร็จหรือยังคะ
ใกล้แล้วค่ะ
อ๋อใกล้เสร็จแล้วโอเคอ่าระบายให้เสร็จลูก
คุณครูครับผมเสร็จแล้วครับ
ไหนคุณครูขอดูหน่อย
ครับเสร็จแล้วครับ
ขอดูงานหน่อยครับ ขอดูผลงานด้วยครับว่า โอเค เก่งมาก อย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะ
คุณครูเสร็จแล้วครับ
เก่งมากครับ อ่าเขียนชื่อแล้วก็ออกจากห้องได้ครับ กิตติศักดิ์
เขียนเสร็จแล้วครับ
อ่า กิตติศักดิ์ออกจากห้องได้ลูก
ครับขอบคุณครับ ครับเสร็จแล้วครับ
โอเค เสร็จแล้วออกจากห้องได้ครับ ชยาภา ชยาภาใกล้เสร็จหรือยังคะ
ใกล้แล้วค่ะ
อ๋อใกล้เสร็จแล้ว โอเค อ่าระบายให้เสร็จลูก
คุณครูคะหนูเสร็จระบายสีแล้วค่ะ
ระบายสีเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ระบายสีแล้วค่ะ
โอเค ถ้าระบายสีเสร็จแล้วสามารถออกจากห้องได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณครูคะเราเสร็จแล้วค่ะ
ไหนโชว์คุณครูหน่อยค่ะ ขอดูหน่อยค่ะ อ๋อ โอเค โอเค ออกจากห้องได้ลูกออกจากห้องได้ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ครูคะเสร็จแล้วค่ะ
ไหนใบข้าวเสร็จหรือยังคะ ว้าว โอเค ใบข้าวออกจากห้องได้ค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
โอเค ไหนคุณครูขอดูงานหน่อยค่ะ ว้าว โอเค สวยค่ะ
ครูครับ
ออกจาก
คุณครูครับผมเสร็จแล้วครับ
อ่าออกจากห้องได้ค่ะ
อ่า
ซ้ำได้ไหมครับ
ค่ะ
เฮ้ยเสร็จยังอ่ะ
คุณครูครับผมเสร็จแล้วครับ
ไหนขอดูงานหน่อยครับ ขอดูผลงานหน่อย ไหนขยับเข้ามาอีก ขยับเข้ามาอีกไม่เห็นเลย อ่า ระบายสีหรือยังลูก ยังไม่ระบายสีใช่ไหม
ยังครับ
อ่า ระบายสีได้ไหม
คุณครูคะเสร็จแล้วค่ะ
โอเค ไหนคุณครูขอดูงานหน่อยครับน้องเกล ว้าว สวยมากเลย โอเค น้องเกลออกจากห้องได้ค่ะ
นี่ค่ะ ครูคะเสร็จแล้วค่ะ
ไหนคุณครูขอดูหน่อยเข้าตูใช่ไหมลูกเข้าตูเสร็จแล้วใช่ไหม โอเค เก่งมากค่ะ อ่า เข้าตูออกจากห้องได้ค่ะ
ครูครับเสร็จแล้วครับ
อ่า คุณครูขอดูหน่อยค่ะ
แล้ว
กิตติศักดิ์คุณครูขอดูงานหน่อย ว้าวระบายสีสวยจังเลย
นี่ครับ
อ่า กิตติศักดิ์ออกจากห้องได้ครับ
ครับ
คุณครูคะทำเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วอ่ะใครเสร็จแล้วออกจากห้องได้ค่ะ
ครูคะเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว ละวินพาใช่ไหมลูก
ค่ะ
อ่าไหนคุณครูขอดูหน่อยค่ะ โอเคโอเคค่ะเก่งมากอ่ะใครเสร็จแล้วออกจากห้องได้เลย
พี่หนิง พี่จ้า พี่หนิงส่งรายชื่อหนูหรือยัง พี่จ้า ถ้าซื้อประกันชีวิตส่งเขาไปนี่
ครูครับเสร็จแล้วครับ
อ่าเสร็จแล้วไหนใครเสร็จแล้วครูมองไม่เห็น
ครูครับเสร็จแล้วครับ
โอเคครับใครเสร็จแล้วออกจากห้องได้ครับ
ครูครับระบายสีซ้ำกันได้ไหมครับ
ได้ครับ
ครูครับผมเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเหรอครับเสร็จแล้วออกจากห้องได้เลยครับ ชื่อด้วยนะ
ครับ